อย่างอันนี้นะคะ เป็นเรื่องของเศษส่วนซ้อนนะคะ โจทย์จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือมันจะซ้อนลงมาเยอะๆเนี่ยนะคะ ลองดูวิธีนะ ถ้าเป็นแบบนี้ทำยังไงนะคะ เราก็ต้องทำจากล่างแล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะ อย่างตอนกรณีนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า เราทำตรงนี้ก่อนนะคะ ทำตรงนี้ได้ทำตรงนี้ก่อนนะคะ คือก็จะเป็น 2 บวกด้วย 1 ส่วน 1 บวก 1 ส่วน 2 นะ จากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้นะคะทำชุดนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า 2 บวกด้วย 1 ส่วนอะไรคะ อันนี้คือ 2 ใช่ไหม บวก 1 แล้วก็ส่วน 2 ถูกหรือเปล่าคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ว่า 1 ส่วนด้วย อันนี้บวกกันได้แล้วก็จะเป็น 3 ส่วน 2 นะคราวนี้เราดูชุดนี้นะ ชุดนี้นะคะก็จะกลับด้านขึ้นไป ก็จะเป็น 2 บวกด้วย 1 เศษ 3 ส่วน 2 ก็คือ 2 ส่วน 3 นะคะ แล้วเราก็จะทำชุดนี้นะคะ นะก็คือ 6 บวก 2 ส่วน 3 ซึ่งก็คือ 8 ส่วน 3นะแล้วก็ทำเป็นจำนวนคละก็คือ 2 เศษ 2 ส่วน 3 เป็นคำตอบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเศษส่วนซ้อนกันเยอะๆแบบนี้นะคะ ให้ทำจากล่างสุดนะคะ ค่อยๆทำทีละสเต็ปแล้วไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปนะเดี๋ยวมีโจทย์มาให้ลองทำอีกนะคะ